สบายดีทุกคนมันนี้ก็มาพบมาคอคือเก่าเนาะกับสองประธานไก่ซอนพบกันเป็นประจำอ่าจันทร์ถึงสุกเวลา4ี่โมงถึงหา้าโมงนั่นเองเนาะมันนี่กะอ่าเป็นวันอังคารเนาะวันที่สิบสองตุลาคมนั่นเ,นอ,นเองเนาะมันนี่เลทเงินเป็นยังไที่เฮาสกัสิมาอัเปเดตให้ทุกคนอ่าได้หูกันเนาะว่าเงินบาทและเงินจีบได้เท่าไรมันนี่เนาะก่อนสิไปฟังกันอย่าลืมนะทุกคนเดอ้อใครยังไม่ได้กดติดตามสองประธานไก่ซอนกระแฟรทุกคนอ่ากดติดตามเลยนะทุกคนเด้อและกัอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะทุกคนเด้อ อ่ะมนี้อัตตาการแลกเปลี่ยนเนาะก็คืออัปเดตล่าสุดเนาะมนี้เนาะอ่าอัตราแลกเปลี่ยนเ,นเงินบาทเนาะอ่าอยู่ทีหกร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่งห้ากีบต่อหนึ่งบาทนั่นเนองเนาะอ่าถ้าเกิดถ้เอาเงินหนึ่งพันบาทไปแลกเป็นเงินกีบก็จะไดยย้อยู 6, 000, 53, 000่ประมาณอ่าหกแสนห้าสิบสามพันกีบนั่นเนองเนาะอ่าเรทนี้ก็คือเรทของธนาคารในทุกคนเด้รรอร์กับบริษัทอ่หาห่าน อ่าแลกเปลี่ยนข้างนอกกระชีได้รายกว่านี้นะุกคนเอนออเนาะสำหรับราคาขายออกอยู่ที่หกร้อยหกสิบหกจุดซาเอ็ดกีบต่ออ่าหนึ่งบาทนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือสําหรับราคาขายออกราคาขายออกบางคนก็บมาขอใจว่าขา,ายออกมคือยางเนาะอ่ายางเซนเขาเอาเขาอยากได้เงินบาทเนาะเออเขาก็เอาเงินกีบไปแลกเป็นเงินบาทเนาะเขาต้องใช้เงินกีบอยู่ประมาณอยู่ที่หกแสนหกสิบหกพันกีบ ต่อ1,000บาทนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือราคาขายออกเนาะรู้สึกว่าเมื่อนี้ติดลบอยู่อ่าหนึ่งจุดเก้าสิบเอ็ดนั่นเองเนาะถือว่าสองหมื่นแล้วเนาะลงมาแต่วันจันทร์วันคาำเนี่ยถือว่าอ่าลงมาเรื่อยๆเนาะอ่าสำหรับเงินดอลลาร์เนาะรับซื้อรับซื้ออยู่ที่สามเอ็ดพันอ่าแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดกีบต่อหนึ่งดอลลาร์นั่นเนองแล้วก็ราคาขายออกอยู่ที่ ซ่าวสองพนี่สิบกีบต่อหนึ่งดอลลาร์นั่นเองเ ained, มัน,นีนกระบวกขึ้นมาอยู่ที่สี่นั่นเองเนาะสำหรับเงินดอลลาร์อ่าสำหรับเงินยูโรเนาะรับซื้ออยู่ที่าวสามพันเจร้อยสิกีบต่อหนึ่ยูโรนั่นเองเนาะราคาขายออกอยู Flat ่ที่ซาวสามพนเก้าร้อยสี่สิบกีบต่อหยูโรนั่นเองมันใ้จิตลบอยู่ที่เก้าสิบาเนาะสำหรับเงินยูโรเนาะ อ่าสำหรับเงินยวนเนาะมณีรับซื้ออยู่ที่3,066กีบต่อหยวนเนาะอ่ารคาคาขายออกอยู่ที่3,127กีบต่อหยวนนั่นเองมณีกาติดลบอยู่ที่อ่า1นั่นเนองเนาะอันนี้ก็คืออ่าข้อมูลเนาะว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงิน,งนมณีเนาะอันนี้ก็คือเท่ากับได้จากธนาคารอันนี้เนาะเอาก็มาแชร์ต่อทุกคนเนาะ ก็คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็จะลืมนะทุกคนเด้อฝากทุกคนกดติดตามและก,ะกดไลค์คลิปนี้นะทุกคนเนะเาะกับห้างปิมาอัปเดตเสมอเนอะอาะพบกันเป็นประจำจันทร์ถึงศุกร์เวลา4โมงถึงาโมงนั่นเองเนาะกัทุกคนกับอะไอจากหูยังกับคอมเมนต์มาได้เนะาะเอาสิป้าข้อมูลมาให้นะทุกคนเด้อเจอกันคลิปหน้าสบายดี